สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีนักสะสมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ให้กำลังใจกันนะครับ ก็มาเรียนรู้มาทำความรู้จักแล้วก็มาหาข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับธนบัตรไทยนะครับ เกี่ยวกับธนบัตรไทยก็เป็นธนบัตร รุ่นใหม่ๆยุคใหม่ๆตอนนี้เป็นธนบัตรของรัชกาลที่10เลยนะครับ ก็เพิ่งจะเอาออกใช้มาใช้กันประมาณนัก 6-7 ปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ปี 61 นะครับตอนนี้ปี 67 นะครับก็ได้ออกมาใช้กันหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็มีทุกชนิดราคาแล้วนะครับ แล้วก็ มีหลายอย่างนะครับ มีข้อความมีเบื้องหน้าเบื้องหลัง มีรูปมีอะไรแตกต่างออกไปนะครับ ก็แล้วแต่ ท่าน ทุกๆท่านจะสังเกตกันครับว่าอะไรคืออะไร แล้วก็ บางคนก็สังเกตกัน แล้วก็บางคนก็ยัง หาข้อ จบลงตกลงหรือก็คลายความสังเกต ข้องใจไม่หายนะครับ ว่าอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร อันนี้หมายความว่าอะไรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็มาดูวิธีกันนะครับ ว่าตรงนี้เขาคืออะไรแล้วอาจจะ คลายความสงสัยของเพื่อนๆบางท่านลงได้บ้างนะครับ บางท่านยังไม่รู้เลยก็มีบางท่านรู้แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ ที่รับชมกันอยู่นะครับ เอาสืบเนื่องมาแล้วครับนะครับ นี่คือธนบัตรของ รัชกาลที่10ทุกชนิดราคานะครับ ตั้งแต่ 1,000 บาท 500 บาท 100 บาท 50 บาท แล้วก็ 20 บาทนะครับ ตอนนี้เราจะมา วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องด้านหลังของธนบัตร ทุกชนิดราคาของรัชกาลที่10นะครับ เคยสังเกตกันไหมครับ เคยสังเกตกันบ้างไหมครับ ว่าธนบัตรด้านหลังของ รัชกาลที่10ทุกชนิดราคาเนี่ยครับทุกชนิดราคาธนบัตรรัชกาลที่10ด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ทุกชนิดราคานะครับ รูปแบบจะอย่างนี้หมดนะครับ เปลี่ยนที่สีแล้วก็ชนิดราคานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่า ทั้งสองพระองค์ในธนบัตรแต่ละชนิดราคาเนี่ย แตกต่างกันนะครับ จะมี พระเจ้าแผ่นดิน พระมหากษัตริย์ อยู่หลังธนบัตร สองพระองค์ทุก ธนบัตรเห็นไหมครับ ตั้งแต่ 20 50 100 500 และ 1,000 บาทเห็นไหมครับ จะมีพระมหากษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรีนะครับ ตั้งแต่ รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 10 นะครับ คือรัชกาลปัจจุบันนะครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่า ด้านหลัง จะมีลวดลายอะไรบ้าง นะครับ สังเกตนะครับดูดีๆนะครับมาดูมารู้มาด้วยกันนะครับ มาดู ทุกมูลค่าจะมี ทุกชนิดแบงค์ราคาจะมี เรื่องเล่าเหตุการณ์สำคัญแต่ละรัชกาลให้ดูกันในธนบัตรนะครับตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10นะครับ ธนบัตรที่เราเห็นใช้กันปัจจุบันนี้คือธนบัตรแบบที่17นะครับ เป็นแนวคิดในการออกแบบเพื่อเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรีนะครับ ที่ประกอบพระราชกรณียกิจในทุกด้านเพื่อ บำบัดทุกข์บำรุงสุข นำความร่มเย็นมาสู่อาณาประชาราษฎร์และ ชาติบ้านเมือง ภาพประธานด้านหน้าคือ พระบรม สาธิสลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวัดมหาวชิราลงกรณ์นะครับด้านหน้านะครับคือด้านหน้าเกือบทุกธนบัตรนะครับ ฉลองพระองค์เครื่องแบบ ทหารอากาศเต็มยศนะครับด้านหน้าทุกธนบัตรจะเป็น รัชกาลที่10นะครับ ส่วนด้านหลัง ทุกชนิดราคาครับส่วนด้านหลังจะเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรีตั้งแต่รัชกาลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9และที่10นะครับอยู่ด้านหลัง นะครับ โดยมุมนะครับดูมุมนะครับมุมซ้ายและมุมขวานะครับมุมซ้ายและมุมขวาของธนบัตรนะครับ ด้านล่างมุมซ้ายมุมขวาธนบัตรจะเป็นภาพเหตุการณ์ สำคัญของแต่รัชกาลนะครับอันนี้ครับที่ดูเนื้อเรื่องนะครับว่าเราเคยสังเกตกันนะครับว่า ภาพสองภาพนี้ทุกธนบัตรนะครับนะฮะจะแตกต่างกันไปนะครับทุกธนบัตรจะแตกต่างกันไปนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมจะไม่เหมือนกันทุกธนบัตรนะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10นะครับคือภาพพระราชกรณียกิจของแต่ละพระองค์นะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ ชนิดราคา 20 บาทก่อนนะครับ ชนิดราคา 20 บาทนะครับ ก็เป็น ภาพเฉลิมพระเกียรตินะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่1นะครับ แล้วก็เป็นภาพ วัด พระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง อันแสดงถึงพระราชกรณียกิจในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี สร้างความ มั่นคงปึกแผ่นให้แก่บ้านเมืองนะครับ แล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2นะครับ ภาพจากบทละครเรื่องอิเหนา นะครับเป็นพระราชนิพนธ์ ในรัชกาลที่2ที่ได้รับการยกย่อง เป็นยอดของบทละครลำสะท้อนถึงพระปรีชาสามารถใน ด้านวรรณคดี และ พระราชกรณียกิจที่ทนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรมหลายสาขาให้ความรุ่งเรืองนะครับอันนี้คือแบงค์20นะครับแบงค์20นะครับ แบงค์20ก็มี2รัชกาลคือรัชกาลที่1กับรัชกาลที่2นะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชนิดราคา50บาทนะครับ ชนิดราคา50บาทนะครับ ชนิดราคา50บาท ก็เป็น เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับ ภาพก็เป็นภาพเรือสำเภาแสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศให้เจริญก้าวหน้า ให้รายได้เข้าแผ่นดินเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับ เป็นภาพ หอชัชวาลเวียงชัย ในพระนคร คีรีจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สร้างขึ้นเพื่อ เป็นหอสังเกตการเรื่องดาราศาสตร์ อันแสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์และการวางรากฐานการความเจริญก้าวหน้า ในแบบอารยประเทศนะครับอันนี้รายการที่4นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เป็น ธนบัตร100บาทนะครับ100บาทก็ เป็นเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระจุลจอมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับแล้วก็เป็นภาพ ประทับรถยนต์พระที่นั่งระหว่างเสด็จเยือนประพาส ยุโรปสะท้อนถึงการเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับนานาประเทศ ยังผลให้ประเทศไทยและสามารถรักษาเอกราชได้สืบมารวมทั้งการนำวิทยาการสมัยใหม่ จากต่างประเทศเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองให้รุ่งเรืองนะครับอันนี้คือภาพนะครับ ส่วนถัดมาก็เป็น เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับ ก็เป็นภาพที่ ทรงฝึกกองเสือป่า ที่สถาปนาขึ้นเพื่อสร้างความเข้มแข็งและความสามัคคีให้หมู่ราษฎรรวมทั้งเป็นกองกำลังที่สำรอง ของ การป้องกันประเทศนะครับอันนี้คือ ชนิด100บาทนะครับต่อมาเป็นชนิด500บาทนะครับชนิด500บาท ก็จะเป็นภาพเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7นะครับ ภาพก็คือภาพพระราชกรณียกิจนะครับ การปกครองด้านการปกครองและการพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งพระราชอาณาจักรสยาม เมื่อปีพุทธศักราช 2475 ให้แก่ปวงชนชาวไทยนะครับ ถัดมาก็เป็นภาพเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดลรัชกาลที่8นะครับ ภาพก็เป็นภาพเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรนะครับ อย่างใกล้ชิดที่สำเพ็งนะครับแล้วก็เพื่อความ เพิ่มเสริมสร้างความสมานฉันท์ ให้คนไทย ทุกเชื้อชาติอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกกลมเกลียวนะครับอันนี้เป็นภาพของ1แบงค์500 บาทนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายเป็นธนบัตรใบละ100 บาทนะครับก็เป็นภาพ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับ ภาพก็เป็นภาพ ทรงรับดอกบัวนะครับจาก ราษฎรที่สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงอุทิศถวายกาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในท้องถิ่นทุรกันดารทั่วภูมิภาคของประเทศ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนตลอดรัชสมัยนะครับ อันนี้คือรัชกาลที่9นะครับต่อมาก็เป็นภาพของ พระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์นะครับบดินทรเทพวรางกูลนะครับรัชกาลที่10นะครับ ก็เป็นภาพที่ขณะทรงทอดพระเนตรแผนที่ระหว่างเสด็จเยี่ยมราษฎรบริเวณโครงการพัฒนาลุ่มแม่น้ำนารานะครับคือจังหวัดนราธิราชนะครับ เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำและ บรรเทาภาวะน้ำท่วม ในพื้นที่เพาะปลูก เพื่อสะท้อนถึงการประกอบพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงประสบนิกรอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ก่อน เสด็จขึ้นครองราชย์ นะครับแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์จวบจนปัจจุบันนี้อันนี้นี่ก็คือนะครับข้อความแล้วว่าพระราชกรณียกิจต่างๆด้านหลังธนบัตร ทุกชนิดราคาของรัชกาลที่10นะครับตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่10นะครับก็เอามาบอกเล่ากันนะครับว่าบางครั้งก็อาจจะเห็นแล้วแต่ยังไม่เข้าใจว่าคือภาพอะไรภาพอะไรนะครับเป็นเอามาบอกกันเอามาเรียนรู้เอามา แชร์ความรู้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมา บอกรับซื้อหรือประการใดนะครับทุกชนิดราคามีความหมายหมดนะครับว่า พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จ ทุกพระองค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ มีประวัติเล่ามาสืบเนื่องกันต่อมาแล้วเราก็เห็นกันอยู่ใน ปัจจุบันทุกวันนี้นะครับอันนี้เอามาให้เพื่อนๆ เรียนรู้กันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับได้ข้อมูลดีๆก็มาศึกษาความรู้ด้วยกันนะครับเก็บความรู้กันไว้แล้วก็ไปบอกลูกหลานกันในอนาคตนะครับเผื่อเราสะสมไปแล้วไม่มีข้อมูลบอกลูกบอกหลานมันก็ มันจะนิ่มๆไปนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับธนบัตรหน้ามีอะไรนะศึกษาเล่าเรียนกันต่อหาความรู้กันต่อก็ เชิญนะครับเชิญนะครับแล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบางคนนะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันมานะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ